ในอาการอาจารย์ออสสอนตัดผม by วิดีโอครับวันนี้เราเอาก็เรียกว่าเวอร์ชันลักษณะของผมชาย และผมหญิงนะครับนะครับเขาเรียกว่ามาหรือมาดัดแปลงนะครับเอาแนวของแฟชั่นเอาแนวของลักษณะของการเรียนรู้หรือลักษณะฝรั่งเขาเรียกว่ายูนิเซ็กได้ทั้งหญิงทั้งนะครับนะกิจการนะครับนะการทำลักษณะของการไถปัตเตอร์เลียนก็คือเป็นลักษณะของการตัดผมชายนะครับแต่ณณปัจจุบันนะครับเรามีการ up ไฟล์มีการดัดแปลงโดยการนะครับเอาเสริมเข้ามาการใช้ผมหญิงที่ลักษณะที่ลักษณะของทรงเขาเรียกว่า short hair หรือเป็นผมสั้นนะครับโดยการใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับโดยการใช้ clipper หรือการใช้เทคนิคของการตัดโดยลักษณะของกึ่งนะครับกึ่งนะครับกึ่งของทรงหรือกึ่งของผมชายนะครับนะมาผสมผสานมาประยุกต์และไปการลักษณะของการทำงานในกึ่งของแฟชั่นนะครับให้เพื่อนๆและให้น้องๆและให้ช่างชาวสอนเสริมสวยนะครับอย่าลืมนะครับท่านอาจจะเป็นช่างตัดผมหญิงนะครับท่านอาจจะมีความรู้แค่ผมหญิงลองศึกษาดูนะครับนะนะครับการตัดใช้แบตเตอรี่หรือการใช้ลักษณะของกึ่งของผมชายเอามาประยุกต์เอามาการทำงานหรือมา up ไฟหรือมาสร้างมูลค่ารายได้เพิ่มให้กับท่านและครอบครัวนะครับท่านอาจจะมีบุตรหลานลูกแล้วก็สามีนะครับอันนี้ก็คือเป็นผลที่ท่านนะครับพึงหรือได้ตรงนี้นะครับโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายถ้าท่านตัดผมลักษณะของกึ่งนี้เป็นเป็นไงครับสั้นไปไหมหรือโอเคแล้ว จะนะครับพอเราได้ point แรกหรือจุดแรกที่เราวางลักษณะของ ear หรือหูไว้เราก็มาดูครับตัวคอเคลียร์คอเคลียร์ในที่นี้คือการสร้างลักษณะของความคุยหรือการสร้างลักษณะตามโครงสร้างการวางรูปแบบการวางลักษณะของการดีไซน์หรือการลักษณะของการวางอิสระในการลักษณะของรูปแบบนะครับตาม crown area ตาม back ตาม heart ตามโครงสร้างจุดประสงค์หลักก็คือเราจะทำยังไงหรือเราจะตัดลักษณะยังไงให้ศีรษะศีระเขาทุยนะครับนะอันนี้ก็คือเป็นปัจจัยอันนี้ก็คือหลักอันนี้ก็คือการทำงานในสไตล์นะครับอย่าลืมนะครับเทคนิคของการเรียนรู้อย่าลืมนะครับเทคนิคของการพัฒนาอย่าลืมนะครับเทคนิคของการไต่ฟ้าและอย่าลืมนะครับการเรียนรู้ในลักษณะของเฟอร์ชันลักษณะของกึ่งนะครับที่เราสามารถจะเรียนรู้และพัฒนาไปด้วยด้วยกันได้นะครับครับการการลักษณะของการเริ่มเริ่มในที่นี้ก็คือการเริ่มลักษณะของตอนพอเสร็จแล้วเรามาเริ่มหลังหูโดยการสร้างลักษณะของตัวคอเคลียร์เสร็จแล้วเรามีการการขอบ การลายการแนวลักษณะของการวางกรอบเพื่อให้กรอบและลายและแนวลักษณะของทรงออกมาให้มีความ smooth ให้มีความสวยงามและมีการลักษณะของการทำงานตามโครงสร้างตามศีระตามรูปแบบตามลายและก็ตามแนวลักษณะของทรงในการดีไซน์ในการออกแบบเพื่อลักษณะให้ทรงและรูปแบบออกมาได้มีความ smooth และก็สวยงามครับอันนี้ก็คือเทคนิคการทำงานในสไตล์นะครับพอหลังจากที่เราได้กรอบได้ลายได้แนวลักษณะของทรงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูซีกหนึ่งเข้ามาด้านนู้นเลยนะครับนะมาดูซีกหนึ่งการอีกซีกหนึ่งนะครับเช่นเดียวกันนะครับเรามีการวาง point วางลายวางแนวของจุดของด้านข้างหรือหลังหูนะครับการเก็บลักษณะนี้นะครับเราต้องการให้ลักษณะของด้านจอนะครับหรือนะครับหรือรอยเชื่อมลักษณะของจอและส่วนบนนะครับมีความ smooth มีความสวยงามนะครับหวีสามารถที่จะงอได้นะครับถ้าส่วนไหนนะครับเราต้องการหนาเราก็ใช้หวีส่วนหนาลองนะครับถ้าตรงไหนนะครับเราต้องการให้บางเราก็ใช้ส่วนที่หวีบางนะครับลองนะครับการเรียนรู้การจัดลักษณะของการตามโครงสร้างตามทีละตามรูปแบบการทำงานนั่นคือคือเป็นองค์ประกอบนะครับเราสามารถจะศึกษาเราสามารถจะไขว่คว้า เราก็สามารถจะเรียนรู้นะครับพอเสร็จแล้วนะครับเช่นเดิมนะครับผมมีการวาง point หรือลักษณะของนะครับด้านหลังหูนะครับโดยการลักษณะของตัวกอเคียโดยสร้างความทุยนะครับโดยการการดึงการ layer การโน้มลักษณะของทรงออกมาให้เพื่อนให้น้องไว้ช่างเสริมสวยนะครับโดยมีการกันขอบมีการแต่งแล้วก็มีการวางรูปแบบลักษณะของทรงออกมาจุดประสงค์หลักอย่างที่ผมบอกนะครับเราต้องการในสีละศีรษะก็ทุยแล้วเราจะตัดลักษณะยังไงนะครับพอหลังจากที่เราลง clipper หรือปัตเตอร์เลียนเสร็จแล้วเห็นไหมครับโครงสร้างศีระและรูปแบบแล้วก็ศีรษะเขาจะออกมาได้สวยนะครับได้สวยได้งามได้ลักษณะของทรงตามที่เราจินตนาการนะครับอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคนะครับเป็นการทำงานที่เรามาเล่าสู่แล้วเราก็มาบอกกล่าวกันนะครับเราสามารถจะเรียนรู้เราสามารถจะศึกษาแล้วเราก็สามารถจะพัฒนานะครับโดยง่ายนิดเดียวนะครับท่านอาจจะหาหัวตุ๊กตา หรือนะครับบุตรหลานญาติหรือครอบครัวของท่านนะครับนะก่อนที่เราจะทำงานเราก็เริ่ม point ตามทีละจุดนะครับตามที่ละลายแล้วก็ตามที่ละแนวพอหลังจากที่เราได้ point ได้จุดได้ลายได้แนวเสร็จแล้วเราก็เริ่มตั้งแต่ทีละ step ทีละ section นะครับตามทำทีละครั้งนะครับส่วนนี้เราควรจะต้องเน้นตรงไหนก่อนส่วนนี้เราควรจะต้องตัดลักษณะไงและส่วนนี้เราควรจะต้องเรียนรู้ลักษณะไงอันนี้ก็คือเป็นที่เป็นการทำงานในเวอร์ชันหรือเป็นสไตล์ของเรานะครับ เค ที ยู by Academy ครับพอเสร็จแล้วนะครับเราได้ลายได้กรอบได้แนวลักษณะของทรงเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของการตัดลักษณะของโซนของส่วนบนการเก็บการไล่การวางลายการวางแนวการวางรูปกรอบของทรงของส่วนบนเราจะทำลักษณะแบบครับอันดับแรกนะครับนะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับโดยการเขาเรียกว่า water water คือ water spray นะครับเป็นขวดน้ำทำไมเราต้องใช้ขวดน้ำหรือน้ำฉีดอย่างที่บอกว่าถ้าผมก็แห้งการตัดอาจจะทำงานได้ยากนะครับแต่ถ้าเรามีการฉีดน้ำมีใส่ตัวช่วยไปนะครับหรืออาจจะเป็นตัวอาหารผมตัวบำรุงหรือตัวปกป้องลักษณะของเส้นผมก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราสามารถที่จะการทำงานที่กึ่งของ smooth นะครับข้อสำคัญนะครับเราใช้ลักษณะของกึ่งกลางการวางกึ่งกลางก็คือการต้องการให้ผมสองข้างมีน้ำหนักเท่ากันนะครับตามตาเรียแบกแล้วนะตามโครงสร้างการเป็นองศาการเป็นฉากถ้าเราตั้งลักษณะของกึ่งกลางก็คือผมสองข้างจะมีความ smooth มีความกลมกลืนและก็มีความสวยงามตามลักษณะของรูปแบบการดึงการ layer การโน้มการลักษณะของการลากอย่าลืมนะครับโครงสร้างเขาไม่ส่วนโค้งให้เราเราตัดเราต้องเน้นถึงลักษณะของการสร้างของความส่วนโค้งส่วนโค้งในที่นี้ก็คือตามโครงสร้างตาม body เขาถ้าเราตัดเป็นเส้นตรงหัวก็จะแบนจะรีบนะครับจะไม่สวยนะครับนะอันนี้ก็คืออันนี้ก็คือการทำงานอันนี้ก็คือเทคนิคนะครับลักษณะสไตล์ของเราครับอย่าลืมนะครับพอเราวาง point วางลายวางแนวลักษณะของทรงเสร็จแล้วเราก็มีการ undercut คือการไล่คือการ spot cut นะครับคือการไล่ลักษณะของทรงออกมาเป็น section เป็น step นะครับเป็นลายแล้วก็เป็นแนวลักษณะของทรงเพื่อให้ทรงและการทำงานลักษณะของรูปแบบนะครับมีความสวยงามแล้วก็มีความสวยแล้วก็มีลักษณะของทรงเพื่อลักษณะตามจินตนาการแล้วก็ตามรูปแบบตามที่เราวางกรอบวางลายวางแนวไว้นะครับครับอย่าลืมนะครับการสร้างลักษณะนี้การทำลายการทำแนวลักษณะนี้ก็คือองค์ประกอบเป็นความรู้นะครับในการศึกษาและก็เป็นตัวที่พัฒนาที่นะครับสามารถจะเชื่อมและศึกษาแต่ละลักษณะด้วยกันครับพอหลังจากที่เราได้โซนและลายของส่วนหน้าเสร็จแล้วเรามาดูนะครับโซนของส่วนหลัง ที่ผมเกิดตลอดเวลานะครับส่วนหลังก็เป็นศีรษะทุยเวลาเราตัดเราควรจะต้องไล่โค้งทุยเราไม่ควรตัดเส้นตรงนะครับการตัดด้วยเส้นตรงจะทำให้ศีรษะศีรษะเขาดูแบนนะครับเราควรจะต้องลักษณะตามโครงสร้างกับเนื้อแล้วค่อยละลายและแนวและจุดของการที่เราวางไว้อย่างนี้นะครับเราเน้นตามความเรียงตามกรอบตามลายตามแนวลักษณะของทรงซ้ายและขวาทำลักษณะเช่นเดียวกันอันนี้ก็คือเทคนิคอันนี้ก็คือการทำงานอันนี้ก็คือสไตล์นะครับ เค ที โอ ว่าและการมีครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาดูการเซตนะครับหลังจากที่การเซตเราก็มาดูรูปลักษณ์ของทรงนะครับที่เราใส่เซตเราจะมีตัวรักษาสภาพของเส้นผมตัวเชื่อมแกนตัวลักษณะของเก่าการดีไซน์การออกแบบเพื่อลักษณะของทรงและสีผมนะครับออกมาได้มีความ smooth ให้มีความสวยงามตามที่เราดีไซน์ตามที่เราวางรูปแบบและตามที่เราวางโครงสร้างไว้นะครับ เซตการจัดทรงการวางลายการวางแนวก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับคือนี้คือเทคนิค อันนี้ก็คือการทำงานอันนี้ก็คือสไตล์นะครับถ้าพอเสร็จแล้วนะครับหน้าเรามีการวายนะครับหรือโบไดหรือการเป่าและการการเซตการจัดทรงที่ตามลักษณะผืนของแฟชั่นแฟชั่นในที่นี้ความหมายของเราก็คือการตัดผมที่มันดูสลวยและดูสวยนะครับผืนของธรรมชาติ เราไม่ได้เน้นถึงลักษณะของการเป็นบล็อกนะครับเป็นการเกาะที่แน่นนะครับเราเน้นนะครับถึงลักษณะเขาเรียกว่าความธรรมชาติลักษณะผืนของทรงออกมานะครับเราจะเห็นได้ง่ายๆนะครับลายและแนวของเส้นผมจะมีปลายผมที่ชี้ออกมาได้มีความสลวยแล้วก็มีความสวยงามตามรูปแบบ ตามจินตนาการและก็ตามลายแล้วและก็ตามแนวนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคนะครับ อันนี้ก็คือการทำงาน อันนี้ก็คือสไตล์แล้วนะครับ เค ที โอ ว่านะครับเราเสริมสร้าง นะครับเราพัฒนา แล้วเราก็ศึกษานะครับแล้วเราก็เรียนรู้แล้วก็เอาการการทำงานในเทคนิคในการสไตล์เรานะครับมาให้เพื่อนๆมาให้น้องๆ มาให้ช่างเสริมสวยนะครับหลายๆคนได้ศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้กันครับกลับมาด้านนี้นะครับแต่ก็อันนี้นะครับมาด้านหลังนี่ลง อ้อมมาด้านหลังนี่ นะฮะ พอหลังตีละเขาจะมีความตุยนะครับลักษณะลายและแนวของเส้นผมจะออกมาเป็นเส้นให้เราได้เห็นนะครับมีความสวยงามนะครับอย่าลืมนะครับเทคนิคของการทำงานอย่าลืมนะครับเทคนิคของการเรียนรู้อย่าลืมนะครับเทคนิคของการดีไซน์เราบรรจุไว้นะครับในลักษณะของ เค ที โอ Academy ครับเพื่อนๆและน้องๆหลายๆคนนะครับที่เข้ามาแล้วอาจจะเข้ามาใหม่นะครับอาจยังตามไม่ทันนะครับผมมีทางช่อง YouTube อีกท่านคลิกเข้าไปนะครับอาจารย์ใหญ่สอนตัดผมกำเนิดซาลอนท่านก็สามารถ replay กลับไปกลับมาเอาเทคนิคเอาการทำงานนะครับเอาเวอร์ชันต่างๆนะครับอาจจะเป็นซอยอาจจะเป็นก้าวอาจจะเป็นแต่งหน้าอาจจะเป็นงาน hairpiece ทุกเวอร์ชันของเสริมสวยนะครับท่านสามารถจะศึกษาแล้วก็ท่านสามารถจะเรียนรู้และท่านก็สามารถจะพัฒนาไปในลักษณะแนวทางเดียวกันครับในสไตล์เรานะครับ เค ที โอ ไว้และ Academy เราเสริมสร้างเราพัฒนาแล้วเราก็ไขว่คว้าแล้วเราก็หาเทคนิคแล้วเราก็หลักการในสไตล์เรานะครับเพื่อศึกษาเพื่อเรียนรู้นะครับเพื่อเสริมสร้างในลักษณะของตรงนะครับครับพอเสร็จแล้วนะครับเรามีการเซฟมีการจัดทรงมีการวางลายมีการวางแนวมีการวางลักษณะของรูปแบบการทำงานในเวอร์ชันที่เรากำหนดไว้นะครับว่าทรงนะครับต้องออกมาเส้นผมนะครับต้องออกมาแล้วก็ลายและแนวลักษณะของรูปแบบต้องออกมาในตามที่เราจินตนาการ ในฝรั่งเขาเรียกว่าศิลปินหรือเป็น artist นะครับที่เราเอาแนวของลักษณะของช่างตัดผมในแนวของฝรั่งเศสนะครับมานะครับหรือเขาเรียกว่าอวองกาดอวองกาดก็คือเป็นการดีไซน์ที่กึ่งนะครับกึ่งกึ่งแหวกแนวหรือก็แหวกให้กลุ่มโลกคือคิดอะไรและทำอะไรเป็นแนวสไตล์ของเราเองนะครับนะโดยที่เราไม่ต้องเขาเรียกมี pattern มีการสร้างแบบนะครับเป็นการที่เราสามารถจะดีไซน์และออกรูปลักษณ์ของแบบในสไตล์เรานะครับให้เพื่อนๆให้น้องๆแล้วก็ช่างเสริมสวยนะครับเราได้ศึกษา เราก็ได้รู้นะครับลักษณะแนวของอวกาศนะครับเป็นไงครับทรงผมสวยๆทรงผมที่เก้ เป็นขึงผมเก๋ๆแล้วก็ทรงผมเท่ๆในสไตล์แล้วนะครับ เค ที โอ Y Academy วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆน้องๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับผมหวังว่านะครับโอกาสหน้า ผมมีเทคนิคมีการทำงาน มีเวอร์ชันใหม่ๆมีอะไรดีๆผมก็จะตรงนี้เผยแพร่ผมก็จะเอาตรงนี้แชร์และบางผมก็จะตรงนี้มาบอกกล่าวให้กับเพื่อนๆได้ศึกษาได้เรียนรู้กันนะครับวันนี้ผมและกับน้องนางแบบขอกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วขอขอบคุณทุกท่านที่นะครับรับชมและติดตามนะครับโอกาสหน้าอย่าลืมนะครับ นะครับเรามาพบกันแล้วเรามาเจอกันเราก็มาที่การทำงานในสไตล์เรานะครับ เค ที โอ Academy ให้กับเพื่อนๆ ให้กับน้องๆและให้กับช่างเสริมสวยนะครับได้ศึกษา แล้วก็ได้เรียนรู้และก็พัฒนาครับวันนี้นะครับผมสมจิตดิษฐภักดีหรือออส เค ที โอ Academy นะครับจะกล่าวคำว่าสวัสดีเราพบกันแล้วเราก็เจอเจอกัน แล้วเราก็จะเอาแนวทางแล้วก็เอาเทคนิคของการทำงานในเวอร์ชันต่างๆนะครับให้เพื่อนให้น้องให้ช่างเสริมสวยและหลายๆคนนะครับที่รับชมและติดตามอยู่นะครับนะครับอ่าตามมือกล้องมาตรงนี้นิดนึง ปอย ครับ ครับเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูรายละเอียดนะครับเรามาเก็บอีกนิดนึงนะครับลายและแนวทรงอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะนะครับแต่เราจะพยายามจะเก็บออกมาให้มันสมบูรณ์แบบนะครับเกินร้อยอ่ะเกินร้อยหรือเต็มร้อยนะครับให้เห็นทรงออกมาได้สวยนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บของรอยเชื่อมของของโหนกของแกนก่อนนะครับนะ
เอาเลย ค่าเลย
ยังอะไรขอบนะ
ค่าของชา อ่า
ยังไม่ได้เวลาขอบ
เร็วนะ
ครับนะผมก็จะมาเก็บขอบนิดนึงขอบในที่นี้คือสีที่เราวางกรอบไว้หรือลายหรือแนวที่เราวางกรอบไว้นะครับเราก็ให้ดูลักษณะของทรงออกมานะครับให้ดูแล้วสวยงามนะครับในการเก็บขอบเก็บลายเก็บแนวลักษณะของทรงนะครับ หลังจากเราได้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเห็นนะครับจุดไหนที่มันยังบกพร่องอยู่นะครับเราก็เก็บรายละเอียดซะ นะครับจุดไหนที่เราคิดว่าสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ เราก็โอเคนะครับนะอันนี้ก็คือเป็นเป็นเทคนิคเป็นการทำงานเลยนะครับนะให้เพื่อนๆให้น้องๆ เราก็เสริมสวยนะครับ ก็ได้ศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้กันนะครับวันนี้นะครับอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม เค ดี โอ Academy ต่อเทคนิค ต่อการทำงาน ต่อการเรียนรู้ ต่อการเสริมสร้าง และการพัฒนานะครับมาไขว่คว้า มาการทำงานให้กับรูปแบบต่างๆนะครับได้ศึกษาได้เรียนรู้ในแนว ศิลปินนะครับหรือเป็น artist ที่เราอยู่ที่บอกว่าใช้แนวของอวงการคือศิลปินที่หลุดโลกนะครับเป็นการสร้างสรรค์เป็นการพัฒนานะครับเป็นการไขว่คว้าลักษณะของเทคนิคครับอย่างที่บอกว่านะครับหวีสามารถจะโค้งงอได้นะครับตรงไหนนะครับเราต้องการให้ทุยตรงไหนที่เราต้องการให้โหนก แล้วตรงไหนที่เราต้องการให้ไล่ลักษณะของทรงเราก็สามารถที่จะโค้งงอตรงนี้ได้นะครับ ครับอันนี้ก็คือที่ อันนี้ก็คือการทำงานอันนี้ก็คือสไตล์นะครับเป็นไงครับคุณพี่ครับ โอเคไหม
ใช่โอเค
โอเค
เร
ถูกใจเลยนะครับนะ
ใช่
อันนี้ก็ต้องสามเดือนกันหนหนึ่ง
ได้สามเดือนหมดเลย โอเคไหม ตรงนั้นมันป่องอยู่หน่อย
นิดหนึ่ง
ได้ ใช่เห็นทางนี้มาอ่า อ่าใช่ เออเราก็ตาเห็น
เราต้องระมัดระวัง พอแต่มันเข้าเนื้อไปแล้วมันจะหมุน
ใช่
มันก็จะไม่สวยครับก็เป็นนั้นว่านะครับวันนี้ผมออสสมจิตศิลวัฒน์ดีและทีมงาน เค ดี โอ Academy นะครับก็กล่าวคำว่าสวัสดีพบกันเจอกันนะครับช็อตหน้าโอกาสหน้าผมแล้วก็คุณน้องนางแบบนะครับ เราจะเจอกันแล้วเราจะพบกันแล้วเราก็จะเอาสไตล์ที่ของการทำงานในเวอร์ชันของเรามาพบมาเจอเลยนะครับเพื่อนๆน้องๆแล้วก็ท่านอื่นทุกท่านได้เรียนรู้ได้ศึกษาแล้วก็ได้พัฒนาในสไตล์อาจารย์ออสสอนตัดผม by เค ดี โอ Academy ครับ